คดีแตงโมใครบอกจบ ฉันต้นจบใช่ไหม อุทธรณ์มีอนุมัติแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดูคลิปนี้ให้จบก่อน เดี๋ยวเล่าหลังจบคลิปไปรับชมครับ
อะไรอย่างเงี้ยคลิปนะติดเปิดให้พนักงานสอบสวนดูหมดแล้ว
อืม
ว่าระยะ ความเร็วอะไรเท่าไหร่อย่างที่ติดตอบพี่หนุ่มไปในโหนกระแสพี่หนุ่มว่าตอนขาไปอ่ะเออมันเร็วมันเลยแบบกระแทกโครมแบบนั้นหัวฟูคือทุกคลิปอ่ะเราเปิดหมด
อืม อืม
เปิดหมด ให้ดูหมดทุกอย่างนึกออกไหมอย่างตอนกลางคืนเอ้ยมันมืดมันเป็น feel ดูดาวมันคนละ mood เปิดเพลงช้าๆติดถ่ายไว้หมดอะบรรยากาศอะ
อืม
ถ่ายน้ำด้วยที่มันกำลังแบบเคลื่อนที่ไป มีหมดค่ะ ถ้ามันมีอะไรผิดสังเกตคือเราก็รู้ได้แต่ว่าหนูอยากถามหน่อยว่า ในเมื่อบอกว่ามีแบบคลิปชัดเจนอะว่ามีการแบบฆาตกรรมเกิดขึ้นอะ ทำไมไม่เปิดเผยมาเลยจะกลัวโดนฟ้องทำไม
เอา
รอไอ้หนูก็รออันนี้อยู่คือถ้าโอ้โหเห็นชัดก็มีการแบบฆ่ากันนู่นนี่นั่นเอามีดกรีดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยจะมาสนใจเรื่องเวลาทำไมคะในเมื่อคลิปมันชัดเจนอยู่แล้ว
คลิปมันชัดเจนแต่ผมถามว่าตอนนี้ผมเปิดเนี่ย
หนูก็รออยู่เนี่ย หนูก็รออยู่
ผมเปิดว่ามีใครรองรับผมไหมล่ะ
ทั้งประเทศเขาก็รออยู่ค่ะ
งั้นคุณไม่ต้องใจร้อนหรอกคุณ
ใครทั้งประเทศก็รออยู่หนูไม่ได้ใจร้อน
ใจเย็น
หนูจะไม่เอาออกมาหนูใจเย็นๆอยู่แล้ว
ใจเย็น
พยายามใจเย็นๆอยู่แล้ว
รับรองว่ามีแน่นอนใจเย็น
เอาออกมาเถอะค่ะให้มันไวๆหน่อยคนเขารอกันอยู่ทั้งประเทศแฟนคลับพี่ก็รอ
อ่าไม่เป็นไรอ่ะ
อ่ะ
ผมไม่ได้รีบหรอกนะเพราะว่าทุกอย่างผมทำตามกฎหมาย
แฟนคลับก็รออยู่อย่าทำให้แฟนคลับผิดหวัง
ไม่มีครับไม่มีให้ผิดหวัง
เขารอกันไม่รู้กี่ไม่รู้กี่งานแล้วเนี่ยที่ทำแล้วทิ้งทำแล้วทิ้งทำแล้วทิ้งไปอ่ะ
ถึงไหนอะ
อืม
ถึงไหน
อ้าวแล้วแล้วไขข้อสงสัยอะไรได้สักข้อไหมคะแล้วล่าสุดบอกว่าเรื่องที่จะเอาออกมาเนี่ยหลักฐานคลิปสามสี่วันจะได้พอถึงวันรอดีเอสไออีกแล้วมุกเดิมเลยอ่ะจริงๆนะมันมุกเดิมเลยนะแล้วก็เนี่ยมาตั้งข้อสงสัยหนูใหม่ มาดูว่าหนูจะตอบอะไรผิดไหมแล้วเดี๋ยวคนก็จะลืมเรื่องเก่าแล้ว
ไม่ไม่ลืม
คนก็จะมาตั้งข้อสงสัยมามามายุ่งกับเรื่องใหม่เนี่ยแล้วก็ทิ้งไปแล้วเรื่องเรื่องนั้นแล้วก็มาเล่นมาแจ้งความต่อ
อ่ะไม่เป็นไรคืออย่างนี้ พรุ่งนี้
ไปแจ้งความในแต่แล้วไม่จบมาแจ้งความหนูต่ออีก
อ่ะ
ไปแจ้งนะคะไปแจ้งเดี๋ยวหนูจะได้ไปเขาเรียกอะไรไปให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ดีเลย
อ่าเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยให้ไปไม่รู้กี่รอบไปตำรวจเนี่ย
ดีเลย ดีเลย
อย่างที่บอกเอามาส่งเนี่ยพยานมีกล้องวงจรปิดไปดูแล้วเอามาส่งหนูตอนตีสามหนูไม่มีโทรศัพท์ใช้อ่ะ
อืม ยิ่งดี
เอออยากได้อะไรอีกไหมคะ
ไม่ละแค่นี้แหละอยากรู้คำตอบแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงคุณกติกพี่ก็จะพึ่งสิคือพี่พอพี่ได้ของพี่พี่จะเพ่วางให้ผมคุยนิดนึงจริงๆพี่ไปคุยที่
อะไร
เออแล้วเรื่องเรื่องเรื่องจีพีเอสไปคุยไปคุยกับคน
บ้านก็ได้หนึ่งเอาเบอร์ให้
จี พี เอส โทรหาเขาหรือยัง
อะไร
ต้องอธิบายชัดเจนอะโทรหาเขาหรือยัง ไปบอกเขาแก้อยู่นั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวก่อนกติก
เออคนนั้นแก้คนนี้แก้คนนู้นแก้คนนี้แก้
กติก กติกเดี๋ยวพี่ถามนิดนึงอันนี้ถามต่อหน้าพี่อัดเขาเลยนะวันนั้นกติกบอกว่า
พ่อโทรมาแล้วพี่พ่ออุตส่าห์พ่อด่าแน่เลยเขาบอกไม่ให้ล่วงเกินผู้ใหญ่
เหรอ
เดี๋ยวผู้ใหญ่หาทางกลับบ้านไม่ถูกนี่หนูล่วงเกินไปไม่รู้กี่ทางแล้วเนี่ย
อุ้ย เหรอ
นี่พ่อสายซ้อนมา
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกพ่อรอแป๊บนึง
หนูต้องวางแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 พี่ถามนิดนึงเอาขอคำถามเดียวติกพี่ถามหน่อยว่าที่ติกบอกติกจ่อฟ้องพี่อัดเนี่ย เอายังไงจะฟ้องจริงเหรอ
ก็ถ้าเกิดว่าเขายืนยันว่าเป็นฆาตกรรมแล้วเราไม่ได้ทำอ่ะนี่ก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมอย่าทำให้แฟนคลับชาวไทยประเทศไทยเขาผิดหวัง
ไม่ผิดหวังรับรอง
มีมีนี่มีนั่นคนบ้าอะไรจะมากรีดขา
อุ้ย
อืม
กรีดขาแล้วเอายกให้เลือดไหลโอ้ยนิทานฉบับไหนอะพี่
นะปากปากดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอกันอยู่แล้ว
ไม่ได้ปากดีนี่คุณลุงดีกว่าแกแก่กว่าพ่อหนูอีกอะ
ปากดีเจอกันอยู่แล้ว นะ
พี่อาจจะอายุพอกับพี่
ต้องเคารพพ่อสอนให้เคารพผู้ใหญ่พ่อสอนให้เคารพผู้ใหญ่วันนี้หนูโอ้โหกะว่าจะมาเนิบๆนะแต่ว่า
เดี๋ยวก่อนใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยว
มัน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 เยอะไปแล้วอะมันเยอะไปแล้วอะมันเยอะไปเหมือนแบบรังแกตั้งแต่เด็กแล้วอะ
เรื่องอะไรก็ผมถาม ผมผมผมถามให้สิ้นสงสัยของผมแค่นั้นเอง
เออ
เราสิ้นหรือยังคะเดี๋ยวก็มีสงสัยมาอีกไม่สิ้นหรอกนี่สายต่อแล้วนะ
ไม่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 สงสัยแล้วเดี๋ยวผมได้คำตอบแล้ว
พ่อโทรมาไม่หยุดเลยพ่อโทรมาไม่หยุดเลยพี่หนุ่มโทรมา
อ่ารับสายพ่อก่อนรับสายพ่อก่อน
ลงมาสวัสดีแน่เลย
งั้นคุยแล้วนี่จะบอกพ่อว่ายังไงในกติก
รับสายพ่อก่อน
ไม่ทันแล้วพี่
ฮะ
บอกพ่อว่าไม่ทันแล้วพ่อพ่อบอกไม่ให้ล่วงเกินผู้ใหญ่เดี๋ยวแกหาทางกลับบ้านไม่ถูกไม่รู้หาทางกลับถูกไหมเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวมึงปากดีไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้
อยู่เจ้าพระยาพาออกไปนู่นแล้วมหาสมุทรอินเดีย
พรุ่งนี้ก็จะไปแจ้งความกติกแล้วอ่ะเดี๋ยวนะกติกกติกเดี๋ยวแป๊บนึงนะติกเลยติกนี่พี่อัดก็บอกพรุ่งนี้จะไปแจ้งความติกแล้วนะ
ไปอยู่มหาสมุทรอินเดียตอนนี้ไกลมากไกลมากแล้ว
บ่ายโมงจะได้กองปราบ
ไปเถอะ
บ่ายโมงจะที่กองปราบ เขาว่างั้น
ไม่ไม่ให้ให้เขาให้เขาออกหมายมาก่อนไม่อยากยืนคู่กันไม่อยากไปทะเลาะกับคนมีอายุอ่ะมันดูแบบ
อย่าไป
ไม่ไม่น่า
รายละเอียดที่ผมเปิดนี่นะครับเดี๋ยวมีต่อผมอธิบายตรงนี้ก่อนเอกสารที่อยู่ข้างบนผมนี่นะครับเป็นเอกสารดำเนินการของลุงอัจฉริยะ
ไปพูดแบบนั้น
เมื่อตอน สิ้นปีหกแปดที่ผ่านมานะครับเรามีการดำเนินการแจ้งความ คนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับรูปภาพที่ถ่ายภาพต่างๆนี่แหละเพื่อที่จะพิสูจน์กันว่าเป็นของจริงหรือเป็นของปลอม และเรื่องคาอยู่ที่สน.นนทบุรีนะครับในปัจจุบันนี้นะครับ ในขณะนี้เราพิสูจน์ที่ชั้นศาลอาญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับเรื่องรูปภาพ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีรูปภาพเดี่ยวกติกและรูปภาพกติกกับแตงโมทิพย์ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกเป็นภาพตัดต่อแน่นอนคำพิพากษายกฟ้อง ถึงแม้จะเป็นข้อหาหมิ่นประมาทนะครับผมบอกก่อน แต่ถูกพิสูจน์ทั้งหมดแล้ว ทั้งสามคดีเพราะลุงอัจฉริยะถูกฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทคดีแตงโมคดีที่หนึ่งคือตลยี่สิบเอ็ดนายฟ้องเมื่อปีหกห้าลุงอัจต้องประกันตัวพิมพ์ลายนิ้วมือนู่นอยู่ใต้ถุนศาลนู่นเพื่อต่อสู้การที่ต่อสู้มาทั้งหมดนี่คือเราไปกล่าวหานะครับตลว่าสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จ บาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ แตงโมได้ไปฉี่เราพิสูจน์หมดละอะไรที่ทุกคนสงสัยเราพิสูจน์หมดละเราต้องแกะกระดุมเม็ดแรกใครทำแตงโมเราไม่ได้สนใจหรอกครับแต่เราสนใจคนทำคดี ถ้าเราแกะกระดุมเม็ดแรกอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเราพิสูจน์ได้หลังจากเราพิสูจน์ยกฟ้องเมื่อปลายปีหกเจ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดตลนะครับที่ทำคดีแตงโมนะครับ จากนั้นเราก็ส่งมอบกับหลักฐานให้กับ ดี เอส ไอ เพื่อตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐว่าบิดเบือนข้อเท็จจริงเอื้อประโยชน์ให้กับผู้กระทำความผิดหรือไม่นะครับเป็นการตรวจสอบอยู่ในปัจจุบันและมีการแถลงข่าวในเดือนนี้แหละครับมกราคมหกเก้าเนี่ยครับและทีเนี้ย คำพิพากษาอีกใบหนึ่ง ลุงอัดหมิ่นประมาทนายพลที่ดูแลคดีแตงโมยกฟ้องเมื่อวันที่เก้าธันวาลอง search Google ดูครับจะเห็นครับคำพิพากษา แล้วก็ยี่สิบห้าธันวาอันเนี้ยใจความสำคัญคือตลภาคหนึ่งทั้งหมดเลยสามสิบหกนายที่ทำคดีแตงโมชุดพนักงานสืบสวนสอบสวนฟ้องลุงอัดอีกแต่ไม่พอเรียกค่าเสียหายอีกนะ และเรายกฟ้องครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า หกแปด ที่ผ่านมา ตอนนี้รอคำพิพากษา ตัวเต็มนะครับออกในเดือนกลางเดือนมกราคมหกเก้านะครับเพื่อส่งมอบให้กับ ดี ไอ หลังจากนั้นเดี๋ยวจะมีการดำเนินการในภาคประชาชนก็คือตรงนี้แหละทุกคน ดูภาพนี่แหละส่วนแม่ก็ยื่นอุทธรณ์ตามกระบวนการแหละชั้นต้นจบไม่เป็นไรมีอุทธรณ์ต่อส่วน ดี เอส ไอ ก็ตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐมันมีคดีเยอะมากครับส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คดีที่เราไม่ได้เปิดเผยสู่สาธารณชนอีกจำนวนเยอะเดี๋ยวไปรับชมที่ลุงอัดได้ตอบ เรื่องราวเกี่ยวกับคลิปเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้นะครับ อี พี เมื่อกี้เป็น อี พี ตั้งแต่เกิดเรื่องนะครับ แต่หลังจากที่ผมจะเปิดตอนนี้คือ อี พี ล่าสุดที่ลุงอัดยกฟ้องทั้งสามใบไปดูครับว่าลุงอัดเขาพูดว่ายังไงบ้างไปรับชมครับ
หนึ่งก็ตามอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า ทั้งหมดทั้งปวง ปล่อยหน้าที่เป็นของกรมสอบสวนพิเศษที่จะรับช่วงต่อในการส่งไปยังปปช เช่นเดียวกับคดีบอสอยู่วิทยา ผมรับรองว่าอัยการ ที่ทำคดีนี้ ท่านไม่มีโอกาสที่จะมีอนาคตที่ดีต่อไป ผมมั่นใจว่าตำรวจมากกว่าห้าสิบนายที่ทำคดีนี้ ท่านไม่มีโอกาสเติบโตได้เป็นผู้บัญชาการได้เป็น นายพลอีกต่อไป ทั้งหมดทั้งปวงเกิดจากกรรมที่ท่านก่อท่านก็ต้องรับกรรมไป อะไรที่ตามสำหรับผมเองผมก็ไม่ได้ติดใจ นะครับเพราะผมถือว่าผมได้ทำหน้าที่ในการตรวจสอบคดีน้องแตงโมจนเสร็จสิ้นแล้ว ในส่วนของ กระติก ในแซน ที่มีคดีคาอยู่ที่สภ.เมืองนนทบุรีขณะนี้ผล การตรวจสอบภาพ ในเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้า ยืนยันแล้วว่าเป็นภาพตัดต่อซึ่งเดี๋ยวกรมสอบสวนพิเศษจะนำหลักฐานทั้งหมดไปยื่นต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี รวมทั้งเอกสารต่างๆทั้ง คำพิพากษาทั้งคำเบิกความ ในคดีนี้ทั้งหมด จะถูกส่งไปยังสำนวนของพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีและในปีหน้าผมเชื่อว่าคนบนเรือก็ต้องพบกับการถูก เป็นผู้ต้องหาในคดี สำคัญอีกคดีหนึ่ง ซึ่งคดีนี้ ผมเชื่อว่าจะมีคดีที่สามารถพลิก อะไรบางอย่างได้แล้วก็คนบนเรือ นะครับ จะต้องตกเป็นผู้ต้องหากันอีกหลายคน ไม่ใช่จะเพียงแค่ในการ สร้างพยานหลักฐานเท็จในการตัดต่อภาพ มันยังมีอะไรอีกมากมายที่ คำพิพากษาหรือการเบิกความในศาลของศาลอาญามีการระบุอย่างชัดแจ้งทั้งจากตำรวจเองทั้งจาก ตัวแพทย์นิติเวชเอง
ขอให้อดใจรอครับ ความยุติธรรมเดินทางมาถึงครับถึงแม้มันจะช้าทุกอย่างมันมีขั้นมันมีตอนนะครับส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับช่องผมช่องหลักทีมงานพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์พยานในคดีแตงโมและ อี พี หน้ารอได้เลยครับทุกอย่างว่าที่พยานหลักฐานเกมกำลังเริ่มต้นถ้าไม่ซัดทอดก็รับ